สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันหยุดอีกแล้ว <laughs> ก็วันหยุดอีกแล้วครับ วันหยุดของใจเกินร้อยนะฮะ อันนี้จะไปลง YouTube
YouTube เหรอ
ใช่ จะไปลง YouTube กำลังปั้น YouTube ไงแบบว่า ฝากพ่อพ่อแม่แม่
ได้เป็นดารา ดาราช่องโจ๊กเกอร์
<laughs> ฝากพ่อพ่อแม่แม่แบบติดตามด้วยนะครับ ฝากบ้านวายบีติดตามด้วยนะฮะ
ฝากบ้านพี่โจ๊ก
กดติดตามสองทีนะครับ
กดติดตามสองที่กับอันติดตามตัวเศร้าติดตามตัวเนาะ
ฝากช่องพี่โจ๊กฝากไปติดตามช่องยอยๆและช่อง
เออเอาฝากช่องที่ฟังช่อง
ฝากกดติดตาม4ครั้งนะครับ
ช่องเจมบอลมีอย่างเนี้ย
เจมบอลออฟฟิศเจมบอลออฟฟิศ
ร้อย Official
เออเจมบอลใจ
และ Official แล้วก็ทางช่องเพจมี
เพจได้บอลจะมัน10อัน
มีอย่างเนี้ยเสียงจะอ่อน
เสียงสะออน เจมบอลอธินัน
นั้นมี
เอาแต่ใจฟาร์ม
เจมส์บอลเสียงสอน
มีเอียงเอียก
อันนั้นอ่ะล้ออ่ะ
เลาะนะ
เลาะหลังเลาะหน้าห้านเลาะหลังห้าน
ล้อหลังห้าแล้วก็ยาหยีเกตมณี
เออ
แฟนเพจทุกคนค่ะ
เวลาน่ากินครับพี่น้องแบบก๋วยเตี๋ยวแบบแซ่บเลย
ตื่น
มีพี่เอครับพี่เอพี่มี่ แล้วก็พี่มินนะครับขอบคุณแม่ดาวด้วยนะครับ
แม่ดาวพี่แพร
พี่แตงด้วยนะครับวันนี้ support นี่ดิ <laughs> ขอบคุณ support นะงานก๋วยเตี๋ยว
อย่าลืมเดี๋ยวหมอลองคอ
เอออย่าลืมเตือนนะเด้อไอ้บอลแล้วกินนั่นเกาเหลา
ก็เราไหมครับ
เกาเหลา 1 2 3
ก๋วยเตี๋ยวหมี่ขาวน้ำตกต้มยำอร่อยมาก
แซ่บไปเลยหมู่บ้านเขาก็มากินเนาะมาหอยก็มากิน มาถึงปุ๊บก็มากินข้าวนะครับแล้วก็ไปนอน ตอนนี้ก็ขออนุญาต วันนี้ขอนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวกิจกรรมอื่นๆเขาจังว่ากันใหม่นะพี่น้อง
คุณทำกะเพราเนื้อเจ๊เขาเนื้อไข่ดาวเจ๊ ตอนว่าไปอยากได้กินกะเพราเนื้อไข่ดาว
สร้างอีหลีได้ติ
เออ
มีเหล็กบอ
ให้กับเป็นศูนย์
เออ
กะเพราเนื้อก็เป็นหนึ่ง
เป็นยังคือเป็นหนึ่ง
มีสี่ขา410
เนื้อก็เป็นซีนแสดงว่าซี
แมน
ได้ไปเกียรติได้ไป
เอามากินน้ำกันบุ
เอียง
กะเพราเนื้อ
ไปอิ่มโหลกินน้
เอาไข่ดาวสุกนะคะ
คันไข่ดาวเสาร์เด้
ก็หยุดไง ไข่ดาวเสาร์
มื้อนี้วันหยัง
วันนี้วันพุธ
วันพุธใช่ไหม เลขออกอีก
ใช่ วันพุธ
เออ ไข่ดาวพุธวันนี้ ไข่ดาวพุธ เลขออกอีกที่วันที่เท่าไหร่วะ 17 เหรอ
วันที่ 1 เลย
เอามันออกแล้วติ
17 มันผ่านมาแล้ว
เออ วันที่ 1 วันที่ 1 ตรงกับวันที่หยังอะ วันที่ 1
วันที่ 1 ตรงกับวันที่ 1
บ่ละ จันทร์อังคารพุธแหม
บ่รู้
เม้ามอยซอย 9
ขอบตาแบบบ่ไหวแฮงเลย
กินกิน
นัวจริง
กินแบบไม่เป็นตะลิ
ขอบคุณค่ะ ขอยิ้มหวานๆ หนึ่งที ยิ้มหวานๆ หนึ่งที เออ อันนี้มันเป็นกล้องอันนี้นะ แบบหน้าเนียนมากเลยอะ
จริงเหรอ
จริง
ขอบคุณมากเลยนะ เอาคือดีแท้
เนียนไหมครับ
โอ้ย ทำให้หน่อย
เอา มันเป็นเลนส์วายไหม ถ้าเลนส์วายความละเอียดมันจะลดลง มันจะทำให้กล้องแบบหน้าเนียน ขออนุญาตใส่เลนส์ซูม
ด้วย
<laughs> ไปเด้อครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับ นะครับ ฝากกดติดตามช่องแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากมาคอมเมนต์ให้พวกเราด้วยนะฮะ